แกงปลาจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวอยู่เทิงพี่น้อง อยู่เทิงเทิงอัน เทิงหลังคา
เฮ็ดสิคักอันนั้นน่ะ คืออยู่จอมโดยแท้
เทิงหลังคาเฮือนพี่น้องมากินนะ
หลังคาเป็นหลังอัน หลังอันห้องน้ำหรือหลังนี้ หลังคาเฮือน
อยู่เทิงพี่น้องได้วิวงามๆพี่น้อง
นางคือจะกินอยู่สูงเลยหนุ่มกินเพิ่งอากาศ
อยู่ใกล้กกพร้าว กินอยู่ข้างล่างนะช่างแมงวันวน
กินอยู่เพิ่งอากาศบ่
แม่น
ลมอีกระวังเด้อ
เอาเลยพี่น้องมากินข้าวเลยพี่น้องหิวเลยพร้าว
อยู่บนนั้นอ่างอันน้ำประปาพี่น้องอันนี้ทางน้ำเลย
กินเลยจ้า
กินแล้วก็กินมะพร้าวโตเด้อ
แมงวันกระโตมกันเลยพี่น้องมาแต่เว้า แมงวันตัวเดียวนี่แหละ สบายดีทุกคู่ทุกคนพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศวันนี้นั่งกินข้าวอยู่
อยู่หลังคา
อยู่ดาดผ้าอยู่สูงสูงพี่น้องอยู่หลังคาพี่แหละ
เดี๋ยวพอว่านั่งกบยัง
อยู่กอไผ่ครึ่งกอไผ่มาเลยมากินกันเลยพี่น้อง สบายดีเธอที่สอง กินยากมากินอยู่เทิงก็กินยากคือเก่า มีวันว่าง ต้นมะพร้าวพี่น้อง มากินอยู่ปลายมะพร้าวมานี่นะ <laughs> กินแล้วก็สิโยะ ย่านลุงบ่ได้อยู่ จิบเข่าก็ถือเอามันนั่นมีวันว่าง เออ แกงปลา ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยพี่น้อง ถ่ายคุณมะพร้าวกันบ่ มือก็บ่ได้ครับ มาเด้ออันพี่สมเพช บ่าวดอนบ่าวไล่แล้วก็ อัน สาวหอมแดงมาเด้อ กินข้าวอยู่เทิงหลังคาพอดีพี่น้อง โอ้กกมะพร้าว ลมลม โอ้ยกอกนั่งนั่น น้ำเกงถือหวดเบิดหน้ากองพี่น้องเอ้ย อาเห็นมะพร้าวน้ำ ติบข้าวนี่ก็หายากยากหาก็เห็น แล้วนี่สิห้อยไว้ทุ่งห้อยไว้ซึ่งหน้าผากตารางนั่นแหละ เกิดมาหายาก ใครจะถือน้ำขึ้นมานำ ก็บ่ได้เห็นบ่อยากเห็นคักปานใดเด้อเพราะมันนั่น ผ้าขาวนะกันจังซี่แหละพี่น้อง บ่วงก้านยาวน่ะกินยาก แซ่บขนาด ฮะ ห่วย เก่งไปแล้วปัญหาที่เขาบ่เห็น ขึ้นมันหัวกระไดนี่แหละพี่น้อง กระไดน้อยสั่นหยก กระสูงเติบแล้วผู้ เพียงปลายผ้าพุ่นได้ คุณง้อบรรลุงจะไปสิมาอาหับเอานาง อุกเด้ สูงโพด แซ่บๆเด้อมาเด้อจุกทุกคน จะไปสิถือลงซอยบรรลุงนะ อืม ข้าง อัน ผู้ใดจะให้เอิ้นกินข้าวนะบอกชื่อมาเด้อสิเอิ้นเด้อคุณครูทุกคน บอกชื่อได้นางเอิ้นกินข้าวนำผู้ใดผู้ใดจะให้นางเอิ้นนะ พี่ชุมเพชรผู้จะได้ผู้เช้านะครับ มีเด้อผู้สาวเข้ามาในนี่แหละ สาวหอมแดงเพนอยู่กรุงเทพพอแล้ว พี่กรุงเทพเอ้ยอันพี่พี่กรุงเทพ <laughs> ก็อยากบัดคำพี่ชุมเพชร เพิ่นงามๆตัว เพิ่นก็เข้ามาอยู่ได้เพิ่นเข้ามา เป็นกำลังใจ ทีแรกก็สิพาลูกนั่งย่าน มันสูงพี่น้องเอ้ยผู้ จะไปที่มาหับมาพาตูกน้ำนาง ตอนขึ้นน่ะขึ้นได้ ปะลุงเพราะว่าสูง ขึ้นมากินข้าวอยู่หลังคา หลังคากะแม่นหลังนั่น หลังเท่งน้ำกะแม่นสูงสูง แซ่บพี่น้องแซ่บ ปลาขาวใครอยู่ มัน สาวหอมแดงเพิ่นน่ะแกงหน่อไม้ใส่อันบักบวบให้เบิ่งเด้อเด้อ ผู้ที่ปะน้องสาวฮักไปแกงก่อนบ่ได้ครับ เพิ่นเอาไปแกงอัน ชุ่มกับหมู่เพิ่น เนี่ยขอหน่อไม้กันเนี่ย โทษเลยพี่น้องจะได้กระผากบรรยากาศใบทามีก่อนนะพี่น้องก่อน ทางไล่ผักแซ่ผักเบิ่งผักส้มไม่นั่งเลยพี่น้อง กดติดตามใบก็ได้พี่น้องถ้าบ่อยากเบิ่งใครว่าอยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งเฮิงย่านเสียเวลาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเบิ่งสักสองนาทีเด้อพี่น้องเด้อ หาก็ยากปิดก็ยากอันติบเขาอันนี้นะ แน่ เหียเลยเด้ เพิ่นแต่เพิ่นก็น้อยๆทางบัดยากแต่บ่อื้อ แต่ไผจะถือกระตุกมาใส่นาง ไก่พามาวนทั้งลุมเหมือนเอาลงไป อันนี้ก็ กระปุกพริกพริกป่นจักถือมันยังลืม ผู้บ่ยากยังถือมา หาทางลงก่อนมานี่ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งบัตรลงก่อนเดี๋ยวจะเผาปิดดอก นางกะสิโยนสาดลงก่อนเอาสาดมา มาปู นี่ ปาดเปียกเบิดเลย กระตุกได้ชนะ แม่มาว่าได้แม่ แม่ แม่ จะว่างอยู่บ่ คุณแม่บ่อยู่บัดนี้ ถิ่มลงเลยบ่อีนะ แม่ เราบ่อยู่ ไปทางใดเด้แม่ มาหลับเอาเฮาแน่ มาหลับเอานางแน่ ย่านนางก็ย่านนาง อยู่ในกอไผ่แถวนี้มัน แถวนี้แถวอันกกมะพร้าวนางย่านมีงูเขียวนะพี่น้องนางย่านนางก็พาวลงได้ อยู่ในกอไผ่นะพี่น้อง หน่อไม้ออกลายอยู่นะ วิวงามๆ โอ้ยถ้ามานานมาแต่คุณแม่นะ จากลงเด้ ขึ้นน่ะบ่ลงบ่ได้พี่น้องมื้อนี้บ่ขึ้นดอก ค่าน้ำค่ากล้องค่าแก้งอีกเพื่อสิได้ลง คุณแม่ก็เพื่อบัญชีมานั่งกัน ย้านเพิ่นอยากลงมันวิทย์มันว่างนะ สูงโพดสูงโพ ยังอยู่
ทางข้างดากโกนบ่ขึ้นชูงคนลงบ่เป็นแล้วบัดนี้
อืม คือลงบ่ได้
ถ้าบ่มีไฟนี่เซ็ต
อันนี้โยนลงแล้วบ่ได้ได้นี่นะอันนะ
ฮะบ่แล้วมันก็แตกเลย นั่งอยากขึ้นจักเทื่อบัดนี้นะ
นางบ่ขึ้นนางหลาบนางจื้อแล้ว
ว่าสิสบายบ่
อืม
จนมาหลับเอา
แล้ว
อืม
มันบ่หักบ่แม่
บ่โยมซ้ำ
อืม
ยังอีกบัดนี้มากล้อง
ไผพามาเอิ้น โทรศัพท์ไปยังน้อบัดนี้ อะ
เบิดบ่บัดนี้ ฮะ
ฮะ
เบิดละบ่
ยังแต่หม้อแหกแต่กระโปะหั่นแหละ
นั่งได้แต่คนขึ้นได้ใช่ไหม
จักได้ปะค้าคืนคือคืนได้
อืมมันลงมันลงเลยนั่งหลายมันจืดแล้วบัดนี้ แม่ผดปะเลยกระตุกกระเทิง
นางกระโตกนางปัดปะคือเก่า
เออยังมีคนเอิ้น
คนนางไปขายเครื่องซะก่อนนางสิลงเองนาง
เออยังมานั่งนี่อยู่อยู่
ผู้เขามาขายเครื่องเขามาซื้อเครื่องแล้วนางสิลงเองนางดอก กระตุกนางผัดไปปะในหลังคาคือเก่าแม่อาลูกพี่น้องทำกับนาตาลีคือเก่าผู้